ถ้าถ้ามันพูดแล้วถ้าเป็นบ่แม่จะฮื้อเนาะ
คุณผู้ชมคะวันนี้จะแปนพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่หมู่บ้านแม่กาษาค่ะ อยู่ใกล้ๆกับข้างหลังตรงนี้ก็คือวัดแม่กาษาค่ะ ที่ตำบลแม่กาษาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแห่งนี้ เรามีร้านค้าดีร้านค้าที่อยากจะชวนชิมกันอีกหนึ่งร้าน นั่นก็คือขนมครกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับแม่ค้าของเรากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่คุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรคะ
คุณแม่คำเอื้อยค่ะ
คุณแม่คำเอื้อย เออเขามีป้ายด้วยนะคะ
จ้า
ร้านนี้เขาโนโฟมจ้ะนะคะ นี่ฉันแอบเห็นช้อนเขียวนะก็จะเป็นบรรยากาศเป็นชาวบ้านแบบเออน่ารักน่ารักแบบเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเป็นยังไงก็คือขายมาแบบนี้ถูกไหมคะคุณแม่
จ้า
ขายมากี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบเอ็ดแล้วกันยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปีคนนี้ละ
โอ้ขายขายตั้งแต่สมัยสาวน้อย
ขายตั้งแต่อายุสี่สิบสาม
อ๋อเริ่มสี่สิบสาม
แต่ตอนนี้สามสิบสี่
อืม อันนี้อันนี้สามสิบสี่อ่า โอเค เดี๋ยวใครที่มาเที่ยวที่แม่สอดนะคะ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ อีกหนึ่งกิมมิคนะคะ ขนมครกแบบนี้เราหากินได้ยากแล้วนะคะ
น้องจะกินมาเลย
โดยปกติเราจะกินเป็นเป็นวอฟเฟิลเป็นแบบขนมครกชาววัง แต่อันนี้เป็นขนมครกแบบชาวบ้าน
อันนี้ขนมครกโบราณ
นะคะ ก็เลยอยากจะเชิญชวน ให้มาเที่ยวที่แม่กาษาแล้วก็มานั่งรอต้องบอกว่านั่งรอนะ
กินก็ได้นะร้อนๆ
คือคือถ้ามาถึงแล้วนั่งกินเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ ต้องรอก่อนถึงจะได้กินนะคะ โอเค